ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการขัดเคลือบโคมไฟหน้านะครับ แล้วก็นะครับ ติดตั้งนะครับชุดไฟซีนอนแท้นะครับของ ทีมงานเด่นโมดิฟายของ Toyota Camry คันนี้นะครับ ก็ทำการขัดแล้วก็เคลือบโพลิเมอร์ให้ใหม่ครับ รถก็จะดูขึ้นดีดีขึ้นนะครับแสงไฟก็จะดูออกมาขึ้นรถก็จะดูใหม่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการ test ไฟส่งงานลูกค้านะครับ ขอไฟดีครับ โอเค นี่เป็นไฟอาดีธรรมดานะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟซีนอนแท้นะครับ ขอไฟหน้าครับ โอเคนะครับ ครับแสงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานในตอนกลางคืนนะครับ ไฟสูงค้างไว้ครับ ไฟสูงค้างไว้ครับ โอเค โอเคนะครับ
Night sky.
ก็ ประมาณนี้นะครับแสงไฟก็จะออก มากขึ้นนะครับรถก็จะดูใหม่นะครับ
All the pressure blinded me, but now I see
โอเคนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการขัดเคลือบโคมไฟหน้าหรือ ว่า
I'm no different from the rest.
อ่า ตั้งครับชุดไฟซีนอนแท้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ
You said I'd fly away,
ศูนย์เก้า เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
but my walls have kept me down.
เก้าครับ
Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Camry นะครับมาทำการขัดเคลือบโคมไฟหน้านะครับอ่านี่ก็ โคมเสื่อมสภาพแล้วนะครับแต่ก็ยังสามารถขัดแล้วก็เคลือบน้ำยาใหม่ได้นะครับ นี่นะครับเราทำการขัดแล้วก็เคลือบน้ำยาให้ใหม่ก็ใช้งานได้ยาวๆครับเพราะว่าเป็นโคมแท้นะครับโอเคแล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับไฟตรงไฟซีนอนนะครับซีนอนแท้ นี่นะครับลูกค้าก็ มีซีนอนโรงงานมาแล้วนะครับแต่ว่า ไฟหน้าขวาไม่ติดก็ทำการเปลี่ยนทั้งคู่เพื่ออายุการใช้งานที่เท่ากันแล้วก็แสงสว่างที่เพียงพอต่อการใช้งานในตอนกลางคืนนะครับโอเค เราทำการเปลี่ยนคู่เลยนะครับ ก็เป็นการแปลงระบบไปเลยนะครับ โอเคครับไฟสูงค้างไว้ครับโอเคครับ ก็ทำการ ขอค้างไว้อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ โอเคครับ
อย่างนี้ตัดหมอก
โอเคตัดหมอกติดครับไปเลี้ยวขวาครับ
เชิญนะพี่ ทำมาเลย
ขอไฟผ่าหมากครับ โอเคครับก็ทำการขัดเคลือบแล้วก็ ติดตั้งไฟโรงงานไฟซีนอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้ง ชุดไฟซีนอนแล้วก็ขัดเคลือบโคมไฟหน้าของ Toyota Camry คันนี้